อภิวันทนังน้อมนพคุณคนฟังที่ล้นหลัง เสียงเพลงดังเจ้าเจ้าให้ฟังแล้วให้ห่วงหา สาลิกาปากเกียง จงมาเสียงบังบดแหบแห่งหายยาไว้รถทางโคดโกงให้คงไว้บ่อนใดมีห้อยแป้วหัว เว้าท่านพื้นกล่าวขวัญ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการอีสานส่งข่าว ดำเนินรายการโดยบ่าวสุริยาอารมณ์ดี
บุญหนัก โสภา องค์ยิ่ง
เพิ่นว่ากามากาตุกาอาสิวิสุโยสมุทิตา กามโลคานันพันธนังเอามาจอง คนขี้ทีเนาะจังค่อยได้มีเงินทองแนวสิ่งของก็อยากได้เอามาไว้ทะลังโฮม เจ้าผู้ว่าดอกอมหวานหรือขมกะบ่ว่าดอก แม่นเสไอทารอเกอกะสร้างตาม แม่นที่อยู่ฝากแม่น้ำ
ยังจำได้อยู่บ่
ไก่เกิงว่าผู้ผากะสิมาหานางมอมพานางว่าคนนี้
มันพา
ดีบ่ดีไก่ฟังไว้หัวใจชายนี่ตั้งเที่ยงเด้อ
ใส่แฟ
โลกสิความระเอียงคันได้ยินเสียงพี่น้องรับรองได้ว่าบ่ลืมซะแล้ว
เจ้าเปลี่ยนไปใจผิดเพี้ยน
กราบงามๆสละครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกๆพื้นที่ของการติดตามรับฟังสถานีวิทยุนำแสบเรดิโอ คลื่นความถี่ 96.00 เมกะเฮิรตซ์บรรยากาศสดๆนะครับ 3 2ทางนำกันนะครับบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางสวัสดีคุณผู้ฟังนะครับที่ทาง YouTube ด้วยแล้วก็ Facebook Live ด้วยแล้วก็พี่น้องผู้เพิ่นติดตามทางหน้าปัดวิทยุ 96.00 เมกะเฮิรตซ์ครับ
โคนกกคอ